ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดาบอลให้โดน คืนนี้มี 4 คู่ครับ ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปลุยกันที่เกมคู่แรกกันเลยครับ เริ่มกันที่คู่แรกนิวคาสเซิลพบกับแอสตันวิลล่าเวลา 21:00 น สาลิกาดงหวังย้ำสถิติขมในรัง รับมือสิงห์พยองที่ฟอร์มสะดุดลุ้นไล่บี้จ่าฝูง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเตรียมเปิดสนามเซนต์เจมส์พาร์คต้อนรับการมาเยือนของทีมแอสตันวิลล่า โดยเจ้าด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจสุดขีด หลังจากเปิดบ้านถล่ม PSV ไอนโฮเฟน 3-0 ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ปัจจุบันรั้งอันดับ 8 ของตาราง และมีสถิติการเล่นในบ้านที่น่าเกรงขาม โดยไม่แพ้ใครในเซนต์เจมส์พาร์คมา 8 นัดติดต่อกันในลีก สภาพความพร้อมต้องลุ้นระทึกกับอาการบาดเจ็บของบรูโน่ กิมาไรส์กัปตันทีมคนสำคัญที่ได้รับบาดเจ็บข้อเท้าจากเกมยุโรป อย่างไรก็ตามทีมได้รับข่าวดีเมื่อแดนเบิร์นและวิลเลียมโอลูซาหายเจ็บกลับมาฝึกซ้อมเต็มรูปแบบได้แล้ว ส่วนที่ยังชวดแน่นอนคือฟาเบียนแชร์ ติโนลิฟราเมนโต และจาคอบเมอร์ฟี่ ทางฝั่งแอสตันวิลล่าของกุนซืออูไนเอเมรีเพิ่งบุกไปชนะเฟเนบาเช่ 1-0 ในถ้วยยุโรป แต่ฟอร์มในลีกเริ่มมีเครื่องหมายคำถาม หลังจากแพ้เอเวอร์ตันคาบ้าน 0-1 ในนัดล่าสุด อย่างไรก็ตามพวกเขายังคงรั้งอันดับ 3 ของตารางไว้อย่างเหนียวแน่น ปัญหาใหญ่ของวิลล่าคือสถิติการมาเยือนสนามแห่งนี้ที่ย่ำแย่สุดๆ โดยไม่เคยบุกมาชนะนิวคาสเซิลในลีกได้เลยตลอด 17 นัดหลังสุด สภาพความพร้อมต้องเผชิญกับวิกฤตอาการบาดเจ็บเช่นกัน โดยจะไม่มีบูบาก้าคามาร่าที่ปิดเทอมยาว รวมถึงจอห์นแม็กกิน รอสบาร์คลีย์ และต้องลุ้นอาการของเอมิเลียโน มาร์ติเนส ผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่มีปัญหาที่น่อง ส่วนแนวรุกยังนำโดยโอลี่วัตกินส์และเจดอนซานโช ผู้ทำประตูชัยในเกมยุโรปนัดล่าสุด ก็มีโอกาสช่วยทีมในเกมนี้เช่นกัน ดูแล้วเกมนี้แม้แอสตันวิลล่าจะอยู่ในอันดับที่สูงกว่า แต่ความแข็งแกร่งในบ้านของนิวคาสเซิลประกอบกับทางบอลที่ข่มกันมาอย่างยาวนานที่สนามแห่งนี้ทำให้เจ้าถิ่นดูมีภาษีดีกว่าเล็กน้อย ยิ่งวิลล่ามีปัญหาขาดมิดฟิลด์ตัวตัดเกมอย่างคามาร่าอาจทำให้รับมือกับเกมรุกที่รวดเร็วของนิวคาสเซิลได้ลำบาก และเจ้าถิ่นจะเบียดเอาชนะไปได้ในที่สุด ที่เด็ดฟันธงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคู่ต่อมาคริสตัลพาเลซพบกับเชลซี เวลา 21:00 น สิงห์บลูหวังขย่มปราสาทเรือนแก้วที่กำลังระสำหนัก สานต่อชัยชนะเพื่อทวงคืนท็อป 4 คริสตัลพาเลสเตรียมเปิดสนามเซลเฮิร์สพาร์คต้อนรับการมาเยือนของทีมเชลซี โดยเจ้าบ้านคริสตัลพาเลสภายใต้การนำของโอลิเวอร์กลาสเนอร์กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างยิ่ง ปัจจุบันรั้งอันดับ 13 ของตาราง แต่ฟอร์มล่าสุดน่าเป็นห่วงด้วยสถิติไม่ชนะใครเลยใน 7 นัดหลังสุดในลีก ล่าสุดเพิ่งบุกไปพ่ายซันเดอร์แลนด์ 1-2 ปัญหาที่แฟนบอลกังวลที่สุดคือสถิติการเล่นในบ้านที่ไม่ชนะใครที่เซลเฮิร์สพาร์คมา 6 นัดติดต่อกัน สภาพความพร้อมจะไม่มีไดจิคามาดะที่บาดเจ็บแน่นอน รวมถึงต้องรอเช็คฟิตชิกดูกูเร่ ดาเนียลมุนยอส และเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย ความหวังสูงสุดยังคงอยู่ที่ชองฟิลิปมาเตต้าดาวยิงประจำทีม ทั้งฝั่งเชลซีในยุคใหม่ของเลียมโรเซนิเออร์เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นด้วยการชนะมา 2 นัดติดต่อกัน ชนะเบรนท์ฟอร์ดในลีก 2-0 และชนะพาฟอสในแชมเปี้ยนส์ลีก 1-0 ปัจจุบันขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 6 ของตาราง และมีสถิติที่ข่มพาเลสมิดดัมโดยไม่แพ้ให้พาเลสมานาน 17 นัดติดต่อกันในทุกรายการ สภาพความพร้อมจะขาดมิคาอิลมูดริชที่ติดโทษแบน รวมถึงลีวายโควิล ฟิลิปยอร์เกนเซน และโรมิโอลาเวียที่มีอาการบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามขุมกำลังเชิงลึกยังมีตัวทีเด็ดอย่างโคพาเมอร์จอมทัพเบอร์หนึ่งและชูอัลเปโดรดูแล้วเกมนี้ แม้พาเลสกับเชลซีจะจบด้วยผลเสมออยู่บ่อยครั้ง แต่ด้วยโมเมนตัมที่ต่างกันชัดเจน เชลซีดูมีความมั่นใจและกระหายชัยชนะภายใต้กุนซือใหม่มากกว่า ขณะที่พาเลสกำลังเสียศูนย์และมีปัญหาในการรักษาความได้เปรียบ สุดท้ายคุณภาพนักเตะของทีมเยือนน่าจะเป็นฝ่ายปิดเกมได้ทีเดียว ที่เด็ดฟันธงเชลซี
คู่ต่อมาเบรนท์ฟอร์ดพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เวลา 21 นาฬิกา ผึ้งพิฆาตหวังใช้เกมในบ้านเรียกฟอร์มเก่ง รับมือเจ้าป่าที่บุกมาพร้อมสถิติข่มนัดแรก เบรนท์ฟอร์ดเตรียมเปิดสนามเบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดภายใต้การคุมทีมของคีธแอนดรูสกำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่น โดยเฉพาะเกมในบ้านที่แข็งแกร่ง พวกเขาไม่แพ้ใครในบ้านมา 7 นัดติดต่อกันในลีก ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 1 จากทั้งหมดในซีซั่นนี้ แม้นัดล่าสุดจะบุกไปพ่ายเชลซี 0-2 แต่รูปเกมไม่ได้เป็นรอง และความอันตรายในช่วงท้ายเกมคือจุดแข็ง ทำประตูหลังนาทีที่ 75 ได้ถึง 13 ลูกในฤดูกาลนี้ สภาพความพร้อมต้องรอเช็คความฟิตของปราการหลังตัวหลักอย่างมูริโยและกองหน้าอีกอร์เชซุส อย่างไรก็ตามจะได้ไทโวอาวนิยีและโอมาริฮัตชินสัน กลับมาลงสนามได้หลังจากไม่ได้เล่นในเกมยุโรป ขณะที่คริสวูดดาวยิงตัวเก่ง ยังคงพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บเข่า ดูแล้วเกมนี้จากสถิติเกมเหย้าที่แข็งแกร่งของเบรนท์ฟอร์ดและความอ่อนล้าของฟอเรสต์ที่เพิ่งผ่านเกมยุโรปมา อย่างไรก็ตามฟอเรสต์จำเป็นต้องเก็บแต้มให้ได้เพื่อไปต่อในลีกทำให้น่าจะมีแรงฮึดมากพอที่จะไม่แพ้ได้ ที่เด็ดฟันธง Nottingham Forest มาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้กันครับ อาร์เซนอลพบกับแมนยูไนเต็ดเวลา 23:30 นาที ปืนใหญ่เน้นย้ำชัยรักษาจ่าฝูง รับมือปีศาจแดงยุคใหม่ที่กำลังคืนฟอร์มเก่ง อาร์เซนอลเตรียมเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเจ้าบ้านอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรง ล่าสุดเพิ่งบุกไปถล่มอินเตอร์มิลาน 3-1 ในแชมเปี้ยนส์ลีก ปัจจุบันรั้งตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอย่างเหนียวแน่น และมีสถิติการเล่นในบ้านที่น่าเกรงขาม โดยไม่แพ้ใครในเอมิเรตสเตเดียมมานานถึง 12 นัดติดต่อกันในลีก สภาพความพร้อมต้องเช็คความฟิตของกองกลางคนสำคัญอย่างเดคเลนไรส์และเลอันโดรทรอสซาที่มีอาการบาดเจ็บรบกวน ขณะที่เปียโรอินกาปิเอและริคาโดคาลาฟิโอรียังคงพักรักษาตัว ทั้งฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคใหม่ภายใต้การนำของไมเคิลคาริก เปิดตัวได้สวยหรูด้วยการชนะแมนซิตี้ 2-0 ในศึกดาร์บี้แมตช์นัดล่าสุด แม้ภาพรวมฤดูกาลนี้จะยังลุ่มลุ่มดอนดอนๆแต่อันดับยังคงเกาะกลุ่มลุ้นพื้นที่ยุโรปอันดับ 4-6 ปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขคือสถิติการมาเยือนที่ไม่ชนะอาร์เซนอลในลีกมานานถึง 7 นัดติดต่อกัน สภาพความพร้อมจะไม่มีมัตไทส์เดลิก และโจชัวเซอร์ซี่ที่บาดเจ็บ รวมถึงต้องลุ้นความฟิตของบรูโน่เฟอร์นันเดสกัปตันทีม อย่างไรก็ตามคาริกได้ปลุกปั้นคอบบี้เมนูกลับมาเป็นหัวใจในแดนกลางอีกครั้ง และมีทีเด็ดจากไบรอันเอมบัมโม ดาวยิงตัวใหม่ที่เพิ่งยิงประตูดับซิตี้มาสดๆร้อนๆ ดูแล้วเกมนี้แม้แมนยูไนเต็ดจะกำลังอยู่ในช่วงบอลเปลี่ยนโค้ชและมีความมั่นใจจากการชนะดาร์บี้แมตช์มาได้ แต่การต้องมาเยือนอาร์เซนอลที่กำลังลงตัวสุดๆ ทั้งระบบการเล่นและพละกำลัง ถือเป็นงานที่ยากเกินไป ทีมของอาร์เตต้ามีความสม่ำเสมอ และเกมรับในบ้านที่เสียประตูยากมาก คาดว่าเจ้าถิ่นจะเป็นฝ่ายครองเกมบุก และอาศัยความเฉียบคมเบียดเอาชนะไปได้หวุดหวิดเท่านั้น ที่เด็ดฟันธงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับที่เดาบอลให้โดนนำมาฝากทุกท่าน ถ้าชื่นชอบชื่นใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ